อันนี้กบนะ โอ้ตัวใหญ่แต่ว่าเฮ้ยไปโดนอะไรมันบ่เฮ้ยขามันหักแล้วบ่
บ่
เจ๋บอยอะไรนี่เนี่ย
เออขาหักแล้วมั้ง
โอ้ เอาไปให้ลุงจงไป เอาไปให้ลุงจงไปเรียกนายเฮ็ดกิน
ไหน
โคตรใหญ่อะ
ใหญ่ทวะ
อับ
อ๋อ
เอาเที่ยวแรกครับ เมื่อไหร่จะตัก100 เที่ยว ดูก่อน ตักพรุ่งนี้บ่
นั่นแหละ
<laughs>
ไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้อะไรวะ
แบบนี้เขาแก้ผมขาดทุนน่ะ
เฮ้ย อะไรนะ
เขาแก้ขาดทุนเขาแก้ผมขาดทุนแน่
อ๋อขาดทุนวะ
พวกกบตัวใหญ่แต่
ถอยไปถอยไป มีอีกวะ อะไร ให้ถอยรถไปใส่
ไม่ให้ถอยฝากกันอยู่
ฮะ
เออจะเที่ยงคืนแล้ววันนี้
เที่ยวแรกครับสำหรับสระลูกนี้ เปิดสระเก่า แต่ที่ใหม่ของเราครับ รู้สึกว่าดินจะน่วมๆเลยนะ แต่ก็เที่ยวแรกพอได้ครับ แต่เที่ยวที่สองไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาดูควันออกตูด โอ้ดินทรายอย่างสวยอ่ะมันไหลมาทับถมครับตรงนี้ ดินตรงนี้ถ้าขุดลึกๆได้ประมาณ200กว่าเที่ยวครับ มันเริ่มจมแล้วครับ เฮ้ยออกตัวก่อนดิ ออกตัวก่อนดิ เออไม่ออกตัวแล้วออกทีเดียวได้จม ไม่ต้องดันตูดด้วยคันเนี้ย บอกแล้ว ไอ้นั่นตูด ลากยาวครับ ไป โอ้กระเพื่อมเลยครับ ไม่อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยถ้าอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ ค่อยๆทำไปครับเดี๋ยวก็อยู่เอง ไม่ยาก ถอยมา แซมเอากบไปไว้ไหน กบไปไหน
ในถัง
กบตัวใหญ่ สาวนัดครับ อันนี้ ลั่นแน่ แต่แม่โคอยู่ใกล้ครับดันตูด <laughs> สายดัน เริ่มถึงดินแข็งแล้วครับ ถ้าถึงดินแข็งเราก็เอามาปูทางได้นะ งานเราไม่เยอะครับพอได้ทำ ดันตูดด้วยดันตูดด้วย ดันตูดด้วย เดี๋ยว อ้าว เย็บเย็บ เนี่ยแค่นี้แหละ โอ้ควันเยอะเลยวะสาวนัดไหม นิดหน่อยนิดหน่อย ไหนอีกคันไปไหนอ่ะ อ้าว อีกคันหายเว้ย